สวัสดีครับ สวัสดี FC ตัวนี้สายจวดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีโต้งเมืองศรีครับผม
โต๊ะขาลอกพี่
<laughs>
นี่คูบ่ออกจักเทื่อเลยเว้ย
ทางครับตรงคาร์ด็อกครับยังอยู่ที่เดิมนะครับ
ครับผม ยังอยู่ที่เดิมครับ
แล้วก็กล่องจองของเราครับกำลังเสพยาอยู่นะครับ
ยังไม่ไปไหน
ขวดเย็นๆอยู่
ครับ
สูบยามันยำหมกทั่ว
เนี่ย
เพื่อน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  <laughs> ถ่ายได้มาเลยครับคลิปสีเหลืองหน้ามันดึงอยู่ครับทุกคนแหลมบัด <laughs> นี่เขาเอิ้นเมียบสูบเลยครับมันไม่ธรรมดานี่เมียบครับเมียบสูบมันเลยยื่นสูบนะครับเมียบสูบ
เอาแล้วบ่ได้ฟังลำแล้วเรื่องผมส่ง
คนจากขึ้นเวทีเลยเขาให้ใส่สุดเดือนมามาบ
ใจ
แต่ว่าสภาพจะกินอย่างนะ กินอยู่
เรียบร้อย
ลอยด้วยนะเออ
เรื่อง
ยังไงฮะโต้งครับ สบายดีไหมเหลือเหลือกี่คนเนี่ยเหลืออยู่กี่คน
ตอนนี้เหลือสี่คนครับบ่าย
เออใครบ้างครับอธิบายหน่อย
มีทัดเดินดง
อ่า
พีแอสสิบห้าโล
อ่า
มอน WY โต้งขาล็อกครับ
อ่า แจ๋วมาตรฐานคาดว่าอยู่อีกโดนไหมครับ
คาดว่าน่าจะอยู่จนกว่าลูกพี่จะปลด
ได้หนี
ประจำการ
อ๋อจนกันจะได้หนี้ครับ
ครับ
มาทานมาทาน
จริงๆผมว่าเอาไอโฟนถ่ายก็อยู่แล้วเนี่ย
เป็นอะไรอย่างเนาะ ยังสวยเลย
นะครับ ขออนุญาตนะครับนี่
แสงกำลังสวยแล้วครับ
หนุ่มโจอยู่วันนี้นะครับ วันนี้เรามาถ่าย
แม่นครับ
ถ่าย MV ป่ะครับ
แม่ครับสวัสดีครับไทยเอ็มวีครับ
ครับผม
เอ็มวีคนเลี้ยงสร้าง
โอ้สุดยอดนะครับ
ใจบ่พร้อมเจ็บหลังจากที่ปล่อยเวอร์ชันแรกเวอร์ชันอะคูสติกติดจิตมาติดจิตมาแรง
สุดยอด
นะครับ ตอนนี้ปล่อยได้แปดมือกับเจ็ดแสนวิวแล้ว
โอ้
ครับนี่ก็เลยมาเป็นเวอร์ชันใหม่ครับนี่เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับก็เลยสิ
ครับผม อ่า ฝาก FC นนแฮสายจวดนะครับเรื่องเขาไปที่ตามฟังครับเพลงนี้ครับ
แม่นครับอยู่ยูทูบช่องสาวน้อยเพลินแพงครับฝากแฟนคลับช่องไอ้ปูเนาะ
ครับผม เจ็ดในมาแรงนะครับ
ครับไปเบิ่งแย่งกันไปกด subscribe
ครับผม
นะครับแล้วก็แฟนคลับ FC สาวน้อยฝากมากดติดตามช่องไลน์แล้วนํ
ครับผม
นะครับ ช่องซื้อเต็มๆมาเลย
รถแห่สายจวดวันทัวร์ครับ แต่ว่าบริลงรถแห่ครับซึ่งกระซิบหละ
นี่
<laughs> ที่ตะคลิปนี่ครับ ลงไป
เอาเราเลือกเลยเราเลือกเลยตรงนี้เอาเลยเอามาเลย
ครับ อ่ะไป
มาเดี๋ยวเสียงจะไม่ได้แล้วพูดแหลมไปเลยแล้ว
อ่ะถอยก่อน อ่ะขออนุญาตครับกำลังถ่ายอยู่ครับ
ไอ้มึงบ่ต้องฮักเขาหลายไอ้มึงบ่ต้องฮักเขาหลายต้องรับให้ได้เออมึงต้องรับความจริงให้ได้นี่ละ
นี่แล้ว
บทอยู่นี่
เตรียมไม้ด้วยเตรียมไม้
ไอ้หัวมึงฮักฮักเขาหลายต้องรับความใจมื้อนี้มึงบ่พร้อมที่สิเสียใจ ได้รับใจหนูต่อไปตลอดไปไอ้หัวมึงว่าเขาหลาย
ได้นะครับพี่น้องเบื้องหลังนะครับฝากติดตามรับชมด้วยนะครับครับตอนเย็นนะครับลืมไปนะครับ
สวัสดีครับช่องไงบ่
ถ้าเทียบจะใส่สุด
ว้า
ครับผมมาจากไหนครับ มาเลยครับของผมไม่มีปัญหา
เอาเอาอ๋อบอที่ อันนี้ให้เฟซกันหน่อย
อ๋อครับเอาไทยเลย
โอ้ย
อ้าวไฟมาแล้ว
ไฟ เอาไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
อ่าเอาไม้เลยเนาะเริ่มไม้วะ
เอาเฟซมา ถ่ายไปเลยซื้อเฟซนะครับเนาะ
เสียผู้เดอะซีรีส์
เราต้องเสื้อกินใช่ครับครับเริ่มเลยเริ่มเลย
อ่า โอเค
นะครับกำลังพอดีอาจารย์น้องมาเห็นนำครับ มาไทยเบื้องหลัง
ครับผม
ให้เพิ่นเบื้องครับเบื้องหลังของเพลงเพลงยังก่อนอาจารย์ครับ
ใจบ่พร้อมเจ็บครับ ของคนเลี้ยงสร้าง
ทางช่องเอ่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
ครับผม
นะครับพอแล้วมันก็มาเขาชาเริ่มหนาวแล้ววะ
เล่นเป็นไหนคือเพลงสัตว์
หนาวแห้งหนาวแห้ง
สวีรัตสวีรัตโอ้หนาวหลาย
หนาว
คนหรือบอกหอยโขง บอกหอยโขงขึ้นไวไงแท้
เขาไง เขาไงเขาไง
วันนี้แล้วมันจะส่วนสาธิตไปขึ้นหาน้ำมาแรงใส่สุดเพชร
อืม
มึงคนจะใส่สุดเพชรครับ
เออ
เอา
อ้าวสิเฮ็ดกองจองอยู่เนาะ
ตอนนี้ว่าท่านได้ขึ้นนะครับ ติดมาแล้วได้สองพันแล้วเด้
โอ
นั่นแหละ
้
มาไล่สองพันแล้วบอ
ค่า
สุดยอดสุดยอด
โจฮะ
ค่าสุดเท่าไหร่เพื่อนประมาณเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย
กันนอนอยู่วันดีกว่า
อยากเห็นอยากเห็นนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้มึงครับใส่ชุดเหลือมชุดมะล่ำเลยจะเป็นแนวใดเลยครับ
เดี๋ยวคิวแบบแล้วเดี๋ยวจะเขียนคิวเขียนกันนะว่า
เขียนคิวเขียนหาพร้อมบ่
อืม
เขียนมาแล้วผมจะเขียนให้
อ่
แต่งหน้า
เบิด
า
แต่งหน้าแต่งตาเลย
เอาให้รอที่สุด
โอ้แน่นอนเลยว่า
ยอด
มาตรฐานเฮ้ย
ไม่เป็นเกียรติประวัติไปเลย
ฟอนมั้งเอามือเลี้ขึ้นฟอนมั้งฟอนจะมะล่ำบนฟอนได้เลยต้องฟอนต้องฟอนเลยใส่ชุดเหลืองมันต้องฟอนน้ำเลยเดี๋ยวมันยกมือขึ้นกันแล้วมั้งนี่อ่ะ
เออ ลองก่อนไหม เพื่อนครับเริ่มแต่แต่
นี่ นี่
แต่แม่งมาดิปวดเงาด้วยเพื่อน
วันมาวันมามีหางเหลือเกินขึ้นสุดยอดบรรยากาศม่วนๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวแรงจะไปเบิ่งมะลำ
สุดสุดเหลือสุดเดียวเลยแต่ว่าเสียสละให้ใส่เลยมาแรงนี่
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อไปมวนน้ำกันครับ
ไปครับไปไปไปเออพามันไปอยู่
จวดจัดฟาดบึมอย่างเนี้ยแหละ
พามันไปอยู่
สายจวดสายลำเพิ่น
ม่วนครับ
อุ้ยไม่เนี่ย
อีกรอบหนึงครับ เอ้ามันเป็นแต่สำบายแต่พ่อใหญ่
เอาจังว่าหอยโข่ง
ซอกไผซอกไอบ่ซอกไอผู้บ่
ว่ามันกินฮอดเมียบ่
ครับผมนั่นนะครับ มาเก็บภาพข้างหลังครับไป
อืมเนี่ย
มาแสดงว่าดีอยู่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีด้วย
เอาดิ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี อ้าวมาเลยไปเบิ่งกันเด้อเชียวกัน
เอามามามา
เออบรรยากาศ การถ่ายทำนะครับพระเอกเขาก็เลยโจมปีเอาครับพี่น้องครับเบิ่งเอารถกินแต่เศร้าหัดคำ
อันอ่อนน้ำมันนะครับ
<laughs>
มื้อนี้ที่ไม่ดีไหนครับไปที่ไม่ดีไหน
ลอกเกียน
ฮะที่ไม่ดีไหน
เดี๋ยวนะครับขาเป็นปั่นเลย เนี่ยขาปั่นกันเลยครับพี่น้องขาจันเดินเดินเลย เอ๊ะ
ก็เรื่องนี้ละขาตันเลย
อาฐาน